สวัสดีค่ะ หลายๆคนอยากจะรู้ว่าข้างในกระเป๋าใบนี้มีอะไรบ้าง วันนี้ขวัญจะมาเปิดกระเป๋าสำหรับกระเป๋าที่วันนี้ขวัญจะมาเปิดนะคะ ก็คือใบนี้เลย เป็นกระเป๋าที่ขวัญใช้ไปทำงานทุกวัน หลายๆคนสงสัยว่าเฮ้ยเป็นแอร์ดอมบินแค่ในประเทศในกระเป๋าจะมีอะไรบ้างสำหรับวันนี้ขวัญจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูกันเลยนะคะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าในกระเป๋ามีอะไรบ้างตามเข้ามาดูกันได้เลยค่ะ โอ๊ย โอ๊ย หนึ่ง สอง สาม เริ่มจากอะไรก่อนดี มาม่าที่ขวัญชอบมากๆ ตัวนี้เป็นยี่ห้อลูสกีค่ะ อันนี้ฮาลาลด้วยกินได้นะ อะไรเนี่ย ถุง อันนี้ไม่ใช้นี่ทิ้ง อันนี้ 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 อันนี้เป็นรองเท้า cabin shoe ค่ะ ที่แบบว่าเวลาขึ้นเครื่องไปแล้วเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนเป็นคู่นี้แล้วก็ทำงานบนเครื่อง มันจะเป็นคนละอันกันกับที่เราทำงานอยู่บนภาคพื้นที่เราเดินในสนามบินอะอันนั้นเป็นส้นสูง เก็บให้เรียบร้อย อ่ะ ไม่ทิ้ง <laughs> อันต่อไป อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้ <laughs> เวลาเราบินดอม เอ้ย เราบินอินเตอร์อะ เราก็จะได้ tester น้ำหอมใช่ไหม เราก็จะฉีดน้ำหอมใส่อันนี้ เราก็หย่อนมาลงเข้ามาในกระเป๋า กระเป๋าเราจะได้หอมๆ อ่ะ นี่ทิ้ง <sighs> อ๋อ อันนี้เป็นคอลลาเจนค่ะ ซื้อมาจากญี่ปุ่น แต่ว่าฝากคนอื่นซื้อ แล้วเราไปเอาที่ดอนเมือง ฝากเขาเอาไปให้ที่ดอนเมือง ก็เลยยังอยู่ในกระเป๋านี้ อันนี้เก็บ ต่อไป เดี๋ยวนะ เรา เราต้องจับใช่ปะ คืออันนี้เนี่ยเป็นจะเป็นถุงน่องนะคะ ถุงน่อง spare เวลาที่สมมติว่าถุงน่องเรารัน ถุงน่องเราขาดอะไรเงี้ย เราก็จะหยิบอันนี้มาใช้ได้ อ่ะ เก็บให้เป็นที่ ใส่ช่องนี้ ต่อไป อ่ะ อันนี้ เดี๋ยวนะ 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 เดี๋ยวนี้ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อที่ประมาณว่าแบบ ถ้าอยู่ดีๆอย่างเงี้ย เครื่องเราไปเสียต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราจำเป็นที่จะต้องนอนในโรงแรมที่ไหนไม่รู้บนโลกแห่งนี้ เราก็ต้องมีเสื้อ spare ก็คือเป็นเสื้อ เสื้อไพรเวท อ่ะ อันนี้ก็พับเก็บไว้ อันนี้เป็น เสื้อแขนยาวค่ะ เวลาที่เรา deadhead อย่างเงี้ย หรือว่าเวลาที่เราทำการเป็นแอร์เนี่ย มันจะมีการ deadhead ก็คือแบบขึ้นเครื่องแต่ไม่ต้องทำงาน แต่ว่านกแอร์เขาให้ใส่เป็นเสื้อสีดำ เพื่อให้ฉันรู้ว่าเออวันนี้ฉันไม่ได้ทำงาน เก็บ วันนี้เราจะเรียบร้อยหนึ่งวัน อ่ะมาม่าด้วยห้ามลืม เออ มีนี่อีก ตรงนี้ก็คือ อันเนี้ยมันเป็นที่ขัดกระเป๋าค่ะ สารพัดประโยชน์มากๆ ซื้อที่ไดโซถุงละหกสิบบาท สมมติว่าเราไปจุ่มน้ำชุบน้ำแล้วเนี่ย แล้วก็มาเช็ดเช็ดกระเป๋า เช็ดตรงที่แบบมันดำๆอ่ะ คราบที่มันติดอยู่ที่กระเป๋าสีเหลืองอ่ะ มันก็จะหายไป อันนี้ดีมากโหวต อันนี้คือถุงซิปค่ะ เอาไว้บางทีที่แบบบางสนามบินอย่างเงี้ยกฎเขาเข้มมากที่ต้องเอาของที่แบบไม่เกิน ร้อยมิลลิลิตร อ่ะใส่ในถุงพลาสติกแล้วเอาไปสแกน แล้วก็จะเอาของที่ไม่เกิน ร้อยมิลลิลิตร มาใส่ในถุงนี้แล้วก็สแกน ต่อมาถุงนี้ โอ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะมือเปื้อนเวอร์ เดี๋ยวนะ เฮ้ยจากไหนเนี่ย แชมพู และ shower gel เฮ้ย มาจากไหน ต่อไป อันนี้ความลับขั้นสุดยอด ทุกคนต้องอยากรู้ว่ามีอะไร อันนี้ก็เป็นชุดค่ะ เอาไว้บางทีอย่างเงี้ย ชุดยูนิฟอร์มมันจำเป็นแบบว่าอาจจะมีอะไรหกใส่เสื้อ เสื้อแบบเสื้อขาดเสื้อฉีก หรือว่ากรณีที่เรา ไปแบบไปนอนที่อื่นกระทันหันเครื่องเสีย เราก็ต้องมีชุด spare เพื่อไว้ทำงานในวันต่อไป นี่แหละ มีแค่นี้แหละ อะไรอีกอะหมดแล้วอะไม่มีอะไรแล้วอะ หลายๆคนคงสงสัยใช่ไหมล่ะว่าในกระเป๋าแอร์มีอะไรบ้าง ก็อย่างที่ขวัญบอกไปเลยในกระเป๋ามีแค่นี้แหละ แต่ว่ามันอยู่ที่สายการบินนะคะ แตกต่างกันไปก็จะมีไม่เหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ขวัญด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ